บวกกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียต้องมี2อย่างนี้คือมีการบวกรวมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียล่อแมลงมาทำไมล่ะก็ล่อแมลงมาเพื่อในการผสมเกสรนั่นเอง
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
เรียบร้อยนะครับการสืบพันธุ์แบบนี้นะมาต่อกันที่การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศบ้างครับ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเราเรียกว่า sexual reproduction จะต้องเป็นการสืบพันธุ์ที่ต้องอาศัยดอก ต้องอาศัยดอกเป็นหลัก แล้วก็ยังไงต่อครับต้องอาศัยดอกและต้องมีการผสมกัน ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ บวกกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียต้องมี2อย่างนี้คือมีการบวกรวมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ทีนี้สำคัญคือต้องเป็นดอก ต้องมีดอกทีนี้ดอกคืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืชพืชส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีดอกพืชมีดอกจัดเป็นพืชชั้นสูงถามพืชไม่มีดอกมีไหมมันมีอยู่แล้วครับแต่พืชบางชนิดมันมีดอกนะเว้ยแต่เราก็จะคิดว่ามันไม่มีดอกเช่นกระบองเพชร กระบองเพชรมีดอกนะครับสวยด้วยนะหรือว่าต้นว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ที่เวลาที่เราโดนน้ำร้อนลวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะ สรรหามันมาล้างแผลถูกไหมนี่คือดอกของว่านหางจระเข้จะพบเห็นได้ในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ออกมาให้ดูได้บ่อยนักถ้ามีดอกแล้วจัดเป็นพืชชั้นสูงนะครับพืชชั้นต่ำที่ไม่มีดอกเช่นมอสเช่นเฟิร์นพวกนี้พืชชั้นต่ำองค์ประกอบของดอกครับนะครับองค์ประกอบอย่างแรกของดอกเลยนะครับ คือกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงจะเป็นเหมือนฐานรองดอกแบบนี้ ถามว่ากลีบเลี้ยงคืออะไรเคยสังเกตเห็นดอกเวลามันตูมๆไหม ดอกที่มันยังไม่บานนะครับมันก็จะมีเขียวๆปกคลุมอยู่อันนั้นคือกลีบเลี้ยงถูกปะเมื่อกลีบเลี้ยงเนี่ยภายนอกก็จะมีเป็นนี้คือกลีบเลี้ยงเป็นฐานนะครับแล้วก็จะมีกลีบดอก สวยไหม สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงมากแล้วก็จะมีอะไรอีกครับ เกสรตัวผู้นะครับเกสรตัวผู้ และสุดท้ายคือมีเกสรตัวเมีย นะถามว่าแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรเขียนไว้แล้วครับกลีบเลี้ยงคือซีโป้ปกติแล้วจะมีสีเขียวตัวนี้เนี่ยกลีบเลี้ยงเนี่ยจะมีหน้าที่ในการป้องกันอันตรายสำหรับดอกอ่อนๆพอกลีบดอกคือส่วนที่มีสีสันที่จะสวยงามและปกติดอกไม้เนี่ยมันจะต้องมีทางเลือกอยู่คือถ้าดอกไม้ที่กลีบดอกเป็นสีขาวเนี่ยคือมันไม่ได้สวยถูกไหมมักจะมีกลิ่นหอม คือกลีบดอกเป็นส่วนที่เอาไว้ในการล่อแมลงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกอ๋อขาวแล้วหอมหรือว่าจะสีสันฉูดฉาดแบบดอกชบาอย่างเงี้ยแต่ไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นกลีบดอกจะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่มีสีสันมีกลิ่นหอมล่อแมลง ล่อแมลงทำไมล่ะก็ล่อแมลงมาเพื่อในการผสมเกสรนั่นเอง แต่ตัวหลักๆจริงๆสำคัญที่สุดจริงๆสำหรับการสืบพันธุ์เนี่ยก็คือ2ตัวนี้ครับเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย2เกนี่ถือเป็นส่วนสำคัญครับ เกผู้เนี่ยเราเรียกว่าสตาเมนนะครับก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ซึ่งก็คือสเปิร์ม ไม่ใช่แค่ในสัตว์นะที่มีสเปิร์มในพืชก็ใช้สเปิร์มในการสืบพันธุ์เช่นกัน นะครับส่วนเกสรตัวเมียเนี่ยเราเรียกว่า pistil นะครับ pistil เนี่ยภายในก็จะมีอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ egg เพราะฉะนั้นเข้าใจลักษณะโครงสร้างของดอกหลักๆแล้ว ทีนี้มาดูชนิดของดอกกันบ้าง ชนิดของดอกนะครับในดอกไม้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น4แบบด้วยกัน นะครับคือดอกครบส่วนดอกไม่ครบส่วนดอกสมบูรณ์เพศและดอกไม่สมบูรณ์เพศเวลาแบ่งแบบอย่างนี้ ครึ่งครึ่ง ดอกครบส่วนคือดอกที่มีองค์ประกอบครบ4อย่างที่เราเรียนเมื่อกี้กลีบเลี้ยงกลีบดอกเกผู้เกเมียถ้าครบ4ส่วนถือเป็นดอกครบส่วน ซึ่งดอกครบส่วน ข้อสอบออกบ่อยคือกุหลาบชบากุหลาบชบาเป็นดอกครบส่วนกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกผู้เกเมียครบ แต่ถ้าดอกไม่ครบส่วนคืออะไรสักอย่างหายไปเช่นกลีบเลี้ยงหายกลีบดอกหายเกผู้หายเกเมียหายคือหายไปอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหายมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้เช่นตำลึงข้าวโพดฟักทองออกเยอะนี่คือเกณฑ์แรกดูว่าครบไหม คือดู4อย่างเลยนะดูว่าครบไหมครบ4คือดอกครบส่วนไม่ครบ4คือดอกไม่ครบส่วนแต่ ถ้าดูอีกแบบหนึ่งคือดูการสมบูรณ์เพศของมัน งั้นถ้าจะดูแค่การสมบูรณ์เพศหรือไม่สมบูรณ์เพศเนี่ยดูแค่เกสรเท่านั้น อย่างอื่นจะมีครบหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะ โอเคปะคือการจะดูว่าใครเป็นดอกสมบูรณ์เพศหรือไม่สมบูรณ์เพศพี่ดูแค่เกสรเท่านั้นถ้ามีเกสรครบทั้งตัวผู้และตัวเมียก็ถือเป็นดอกสมบูรณ์เพศ แต่ถ้ามีไม่ครบก็จะถือเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอยู่ที่โน้ตเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่รู้ ดอกสมบูรณ์เพศไม่จำเป็นต้องเป็นดอกครบส่วนเพราะดอกสมบูรณ์เพศดูแค่เก นี่คือเกสรครบ แต่ไม่จำเป็นดอกครบส่วนเพราะถ้าดอกครบส่วนต้องครบ4โอเคปะ ซึ่งสิ่งที่ต้องรู้คือดอกครบส่วนต้องเป็น ดอกสมบูรณ์เพศเสมอ เพราะว่าถ้ามันจะมี4อย่างครบมันก็ต้องมีเกผู้และเกเมียครบถูกปะ ถ้าเป็นดอกครบส่วนจะต้องเป็นดอกสมบูรณ์เพศเสมอส่วนดอกไม่สมบูรณ์เพศ ก็จะต้องเป็นดอกไม่ครบส่วนเสมอเช่นกัน มันขาดไปเกหนึ่งมันก็ไม่มีทางจะครบ4อยู่แล้ว ครับนี่คือความแตกต่างระหว่างดอกครบส่วนไม่ครบส่วนสมบูรณ์เพศไม่สมบูรณ์เพศตัวอย่างทุกตัวควรจำครับ ตัวอย่างทุกตัวควรจำ